ตัวอะไรคะ ชอช้างออกเสียงเป็นชอนี่นะคะ อะไรนี่ ผอพึ่งออกเสียงเป็น ขอ นี่นะคะ หอหีบออกเสียงเป็นหอ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อยากเล่น
ตัวอะไรดีนะ
ไก่โอ้จักจัก
โอ้ยมันกูก็จับไปเรื่อยแหละมันมีผสมกัน ยอยักษ์ออกเสียงเป็น ยอ ว้าว ออกเสียงเป็นตอ ตอเต่าออกเสียงเป็นตอ เอาตังตังตังอันนี้ตัวอะไรคะ ออกเสียงเป็น ทอ ว้าวเก่งจัง นี่ตัวอะไรเอ่ยโอ้ย อะไรคะ ชอเชอชอกระเชอ ออกเสียงเป็นชอ ไดโนเอ้ยออโต้ เดี๋ยวนะหาไปถามออโต้ก่อน
เพื่อนไม่รู้กัน
ออโต้ ออโต้ตัวอะไร ถามออโต้ ออกเสียงเป็น ออโต้ต้องย่อคนอื่นห้าม